มันระเบิดตุ้มๆมั้ง
มียิงปืนด้วยเหรอ
มีดิ เก็บไว้นั่นไหนยิง
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้เอ้ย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  มันยังไม่ถึงไหนเลยมันก็ตกแล้วอะ
เชีย เคยแม้นแบบเวลานั่งมอไซค์นั่งจักรยานแล้วหันหน้าไปด้านหลังอ่ะเออ แบบ
นี่
นั่งซ้อนอ่ะเออโคตรเสียวอ่ะ อืมเสกมาเสกใหม่ได้ มึงเป็นระเบิดคันหน้าหน้าทิ้งด้วย
เออเดี๋ยวต้องขี่ไประเบิดมันดิ
ไอ้เหี้ยชนระเบิดอะนะ
ตายเครื่องมันยิงยิง
เอ้า
ยิงนะ
ยิงไงอ่ะ
กดกดยิงดิ
มันกดได้เลย
ยิง กดได้แล้วยิงดิ
มันกดได้เลย
มันลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
กดดิลองลองลองดิลองดิ ขับเลยขับเลย
ได้ไอ้หนุ่ม
อืม ใครเร็วใครได้ขับช้าๆเลยนะ
ยิงอุ้ยกระสุนไม่โดนว่ะ
เฮ้ยยิงกันด้วยยิงดิยิงเลยนั่นแหละข้างหน้า
เนี่ย กระสุนรีอยู่นึง เฮ้ย
ขับขับช้าๆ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 เออเออนี่เป็นไงผ่านจุดจุดแรกมาได้แล้วดีใจไหม โอ้ดีใจ
ยิงเฮ้ยตายโคตรเลย
โอ้ โห
ช้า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 
อืมมอง มองดูท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเดิม
อะไรมันตามมันมา
ใช่ไหม ใครอะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่มีคนขับอ่ะ
ข้างหน้า ข้างหลังอะ ไม่
มันไม่มีคนขับอ่ะ
ไม่สโลว์เลยเอ้ยอะไรอ๋อ
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เอ้ย มันระเบิดไปแล้ว เนี่ยถือว่าโชคดีเนี่ยได้ออกมาไปเนี่ย
อืม
โชคดีถึงไม่มีรถแบบรถไฟมันติดอยู่ข้างข้างทาง
เออ โอเค
ก็เอาเร็วๆไหมเร็วๆเลยนะ
ต้องเราต้องคอยระวังนะเว้ย
กูยิงโดนขอดู
อืมเอ้ยไม่เร็วดิถ้าเร็วเอ้ยด้านหน้านะ
ปุ้ง
เฮ้ย
กูยิงไม่โดนว่ะ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย มีกระสุนด้วยว่ะ
โอ้ I wonder if you know how
มึงจะตายเครื่องยังไง
ทำไมขับไม่ได้วะ สตาร์ทแล้วไม่ใช่เหรอ
ขับได้นี่ไง
นี่ชนรถกูดี นี่เขาขับคัน
จัดไป ก็ถอยหลังไง เนี่ย โตเกียวดิฟว่ะ
ไปเลย
เล่นเครื่องอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวด้านหน้ามันด้านหน้ามันเป็นอะไรอ่ะ
หน้าเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันหมุนติ้วๆอ่ะ
ทางโค้งอ่ะเอ้ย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 ขับเร็วได้ขับเร็วได้มันมีมันมีที่กันล่วงอยู่ อืมเอ้า
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
เอ้า
เพิ่งวิ่งขึ้นมาเลยกูขี้เกียจไปละ
อ้าว อ้าวกูล่วงเอากูล่วงเหรอ
คือ เร็วอ่ะ
แล้วกูแล้วกูต้องเดินไปใช่ไหมเนี่ย
ใช่มึงเดินมา เดินมาเลยหนุ่ม
เชย
เฮียแล้วโคตรไกลอ่ะ
ไปเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู
เออ กูรอเจอมึงอยู่ เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเบรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตุ้ม ตุ้ม ไม่เหรอ
ไม่ไม่ตุ้มยิงยังไงล่ะยิงปืนดิ
หันหันหลังไป ยิงยิงยิง
ไม่เห็นยิงได้เลยอะ
ลุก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 เดี๋ยวกูยิง ฮึบ ใจเย็นใจเย็น พร้อมนะ
เอาเลย เอาเลย
เรียบร้อยน้อง
เหี้ย มีใครซ้อนหลังมาด้วยอ่ะ
พี่โดไง แล้วรถกูไปไม่ได้
เฮีย
พี่โดปิดเครื่องกู ได้พี่โดพี่โดแย่งที่นั่งคนขับกูตกไปแล้ว
เฮ้ยพี่โดอะ นี่กูมานี่แล้วกูมาไกลมาก
นี่เราดูดิ ดูกันดิ ยังไม่รู้แล้วนี่หว่า ไอ้โง่